เพิ่นมาหลายปีแล้วแต่ว่ามาเกิด เอิ้นว่ามันฮ้อนตอนนี้นะมันถึงเวลาตอนนี้ก็ ปฏิรูปใหม่ซะ ผมว่า ก็ให้โอกาสแต่ว่าคนองค์ที่มาอยู่ใหม่นี่ก็ต้องคือกันก็ต้องรู้จักการบริหาร งาน ของคณะสงฆ์พระสงฆ์ก็ต้องเพิ่นก็ต้องรู้จักเรื่องของ ความอาวุโสนะครับความรู้ในเรื่องของ ชี้นำชี้แนะเป็นผู้นำอีหลี เป็นผู้นำทั้งจิตวิญญาณนำ ต้องสามารถพิสูจน์ได้ หลวงตาเลขก็มื้อนี้ก็หวังว่าเพิ่นสิให้โอกาสอยู่เพิ่นก็สิพิสูจน์อยู่ ว่าเงิน130,000นี่เพิ่นกำลังคิดอยู่ <laughs> ว่าเงินไปไสแน่ ตอนนี้ ถ้าว่าหลวงตาสิหามาเห็น อาตมาเห็นแล้วเงิน เช่นว่าใส่ไป 30,000 แล้ว 40,000เนี่ยหาเห็นก็ให้หาหลักฐานมา กรรมการพร้อมชี้เพิ่นซอยเพิ่น แต่ว่าอันส่วนใจเพิ่นอยู่บ่อยู่นี่ผมว่าอีกเทื่อนึงนะต้องให้โอกาสเพิ่น ท่านกำนัน บ่ว่าสิไล่เพิ่นหนีหรือว่าเพิ่นไปไสก็ได้ดอกแต่ว่า ก็เป็นการทำลายพุทธศาสนาอีกแบบนึงอยู่เด้ คิดเบิ่งให้ดีเด้อ มันบ่ว่าสิมาแล้วนี่บ้านเมืองเฮาสิสงบร่มเย็นเด้เฮาต้องทำหน้าที่นะครับต้องทำงานพร้อมกันต้องมีบัญชีนะ ยกตัวอย่างเช่นใน งานครัวเฮานี่อ่อนแอจังกรรมการมีบ่น่ะ ใส่หลวงตาไปลงบัญชีอันสมมุติ ว่ามีหม้อเท่านั้นมีช้อนตัวนี้แล้วเพิ่นก็บ่แม่นเนาะเป็นกรรมการซอยกันดูแลซอยกันเป็นงานละเอียดครับอันนี้เป็นงานจะต้องซอยเพิ่นนะ ส่วนไอ้คณะสงฆ์เพิ่นสิพิจารณาเด้เพิ่นสิให้ผู้ใดมาอยู่นี่เพิ่นสิให้ไผไปให้มานี่เพิ่นก็สิพิจารณาอยู่ บ่ว่าพี่น้องเฮาสิคิดก็คิดถูกอยู่ดอกแต่ว่า ก็ต้องฟังเพิ่นนำนะครับถ้าบ่ฟังเพิ่นเฮาก็ใหญ่หลายเฮาเป็นผู้ใหญ่หลาย เดี๋ยวนี้เพิ่นว่าจังได๋ก็ วัดกำลังจะร้าง อิหยังก็ต่อไป ก็มีหลายอย่างอยู่ ต่อไปว่ามันมีคำเว้ากันอยู่ มันก็หลายอย่างอยู่ก็ไปศึกษาเบิ่งครับผมก็คิดว่า โอกาสนี้นะครับผมขอ เว้าเพียงแค่นี้ก่อนคุณพ่อเห็นเดี๋ยวบางอยู่หั่น
ผมก็คิดว่าการผิดพลาดบ่แม่นสิ่ง ที่ชั่วร้ายครับ สิ่งที่ชั่วร้ายนี่คือเฮาบ่รู้จักแก้ไข
แม่น
ผมเลยว่า คันพระคุณเจ้าเปิดกว้าง พระสงฆ์เพิ่นอยากมาอยู่นำผู้ใดมาอยู่นำก็ให้แบบอยู่กัน รักกันเหมือนพี่ดีกันเหมือนน้องปองดองกันเหมือนญาติ แล้วชาวบ้านมันก็สิสบายใจครับ นี่ก็เป็นแบนเลย
เอากำนันเว้าแน่จักหน่อยกำนันเฮากำนันกกตูมเว้าแน่กำนัน ให้กำนันเว้าแน่ ความเห็นหลายคน
ครับ นมัสการนะครับท่าน พระครูนะครับท่านพระครูเจวนะครับตลอดถึง พระเถรานุเถระเนาะท่านหัวหน้า นะครับผอ.สำนักพุทธนะครับ พี่น้องไทย บ้านสุขสวัสดิ์เนาะฟังมากับพอสมควร นะครับสลูดมาได้จ้างคนงานมันก็สลูดมายังดีคนงานเอารถมาเมื่อนี้ นะครับก็ฟังมาดนนะครับก็คือว่า มันเป็นคือภูเมพิษเดียวนี่แหละเนาะ ผู้แบบว่าเมนี่มีแต่ง่ายแบบนี้นะ มีอาบน้ำประมาณนี้แหละ เมว่าการอาบน้ำกับแต่งง่ายโตอยู่น้ำกันบ่ป่ะมีกันเบอร์นี่เอสเลสะ ประมาณนี้เดี๋ยวนี้นะ เอากระแต่งตัวอาบน้ำน่ะก็ยังไม่มีจะเป็นเพลสบัดนี้ คันท่านพระหลวงพ่อว่าเอ้าสิแก้ไขปัญหานี่ แต่เฮาก็แปลว่ามีเพราะว่า เบอร์แล้ว นี่กันคือแก่อยู่ ถ้าไปหาไม่ได้แต่เกิดผู้ขี้ลายไทยปีกินเหล้าคู่มือเอสเลสะกะยาบ่กันได้ใหม่ สิประมาณนี้แหละมันบอก กระทำการได้ทีมโต มันจะกินเหล้ามื้อละ5โคกะยาบ่ คือท่านผอ.เว้าน่ะบ่แม่นผิดบ่มันเว้าพิลึกพลมัง เพิ่นก็ยอมปรับเป็นลูกเต้าได้นำเดียวเด้สะมูลมั่งสังขยาเด้สะ ความรู้สึกดีๆเด้สะอยู่นำเดียวนี่นะ สิมีขึ้นฮอดเนี่ยบ่บางเลิงนะแต่ก็ไม่ได้เว้านี่ไม่ได้ขัดใจคือพระอันพระครูเว้าแล้วเว้านี่เพิ่นก็มือพำพระป้องได้นี่ ผมก็สิมือเฮิรนได้นี่ นะถ้าเป็นพยานมาเฮอมาฟังแต่เอา นะครับก็ว่าบ้านผมมีวัดอยู่3บ้าน3วัด วัดบ้านนาคกุง วัดนี้วัดนาคกุงนี่คือธรรมกายท่านพระ หลวงปู่อมนี่เพิ่นขอมา เพิ่นก็ให้มาเป็นธรรมกายเพิ่นเลยมีมากนะครับเพิ่นก็เลยเฮอวัดบ้านผมโดยที่ไม่ได้ขออะไรผมก็ได้วัดเลย ง่ายเท่าบ้านนาคกุงนี่ก็เลยมีพระมาแล้ว3-4 รูปนะครับ ก็มาลองจ้องจ้อยไปแน่นอนก็คือว่าอะไรก็มนต์พระครูมาเพิ่นก็ซึกไปเพลอไปตอนนี้ก็มีพระอาจารย์นันทนาเพิ่นก็ขึ้นมาอยู่ถ้ำผาแดงทางเฮาพี่แหละก็ได้มีพระ หลวงพ่อสนิทนะครับจังผู้ละบัดอันสางมาอยู่มาจำอยู่นะครับแต่ว่าบ้านผมนี่คือ
เด้อหลวงพ่อสนิท
ครับแต่บ้านผมมันคือ มันง่ายนะครับคำว่าง่ายเลยมันมีอย่างวัดของพระอาจารย์สมชายนี่วัดโคลนานะครับสำนักสงฆ์โคลนาเนี่ยก็คือข้างศูนย์ศิลปาชีพนี่ แต่ก่อนเพิ่นก็อยู่ซันแวนะครับแต่เพิ่นก็อาจจะในเรบุนะครับเพิ่นก็ย้ายมาอยู่บ้านผมแต่เป็นสำนักสงฆ์แต่เรื่องเงินเรื่องข้ามผมไม่ได้เตะครับเลยแล้วแต่เพิ่นเนาะเป็นปื้มบ้านที่สบายนะครับเพิ่นก็มีสายบุญเพิ่น มีผ้าป่ามา 400,000 500,000 ผมก็ไม่ได้นับเงินนะครับมาส่งผมก็เงินน้อยเนาะ 1,500 1,600 บ้านผมเป็น 2,000 ไปหุ้มเพิ่น กินข้าวแล้วก็เมื่อ ผมก็ไม่ได้ว่าหลวงพ่อพระหลวงพี่ได้จักแสน เอ๊ะผมไม่ได้ถามอันนี้นะ คือชาวบ้านไม่ติดใจกันแล้วแต่เพิ่นเนาะ ส่วนวัดภูผาเพิ่งนี่โอ้ยเพิ่นมีต้องสายใหญ่สายบุญผู้ว่ารัฐมนตรีอธิบดีเนาะเขาเพิ่นน่ะไฟไหม้ก็ฮัลโหลกำนันอยู่ไหนผมก็ต้องเสื้อชงนะก็มีท่านได้บางเธอก็ดีคือไปดับไฟเพิ่นเนาะอันนี้คืออย่างผ้าป่ามาแต่ละครั้ง5 ล้าน6 ล้านผมก็ไม่ได้ถามเพิ่นอันนี้แล้วแต่เพิ่น เนาะอันนี้คือผมคือวัดบ้านผม ส่วนวัดบ้านนี่ เพิ่นก็ว่าจะก่อนเนาะผมกับผมไม่เยอะเป็นดอกแต่กำนันต้องเป็นเพิ่นว่า ผมก็จำเป็นต้องเป็นนะครับก็ส่วนมากในชาวบ้านมันจะง่ายกำนันโฮมเงินนี่เพิ่นละ500นี่เพราะให้ผู้ช่วยให้สารวัตรให้แพทย์ให้พลส ก็มีเฮือได้ก็เพิ่นแต่กำนันเงินน่ะ 70,000 อีเม ผมจะเงินเฮกะยาเฮกะยาโตเงินเฮโตเป็นผู้นำเอาผู้อื่นก็เป็นอยู่แล้วซะกะยาก็จะเฮอกำนัน โคเงินกำนันโค 70,000 ครับโคไว้นะ บัดทีนี้บัดตอนนับเงินแล้วก็มีครับกรรมการไปฝากเงินเนี่ยมีกันไม่เยอะไป กับกำนันนี่ได้นี่ก็ดีไปฝากเงินนั่นถ้ามีพ่อ100เลยกับกำนันนี่ได้นี่ก็ดีนี่ แต่มันเกินได้สากำนันมีมาเมื่อเลยกับฝากตื้มได้เกินอ้อมันโค้มเดียวประจันเงินเขาอ้อลูกได้30 บาท ก็ได้ฝากต่ออันนี้ว่าถึงบ้านผมมันก็ง่ายเนาะ ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่เฮาก็มาเบาๆเพิ่นฟังแล้วก็ติเพิ่นอยู่นำเฮาได้บ่พระหลวงพ่อเอ้ยแต่ผิดแล้วคือพอทวีเพิ่นเบาละนะครับเพราะว่าเบาตาลเป็นหมู่เดียวกับผมเนาะของเพิ่นเป็นปีผู้นะครับก็ว่าหลวงพ่อเอ้ย1 2 3และมีคือละอันนั้นมีคือละอันนี้มีคือละ ปรับใดแก้ใดจูนใดแหละยุ่งเดียวได้บ่สมมุติได้นี่ แต่ว่าคันมันคือว่าแล้วเนาะมัน เห็นว่าสั่งจักบ่เลยเนาะแต่งตัวงามก็เฮ้ยว่าแล้วเนาะแกนผู้เพิ่นมักก็ว่ากินเหล้าคือมือโอ้คักล่อแล้วมักอันนั้นน่ะก็ว่าหลงได้มีมันมักเลยหลงครับ เนาะประมาณนี้แหละอันนี้ก็พระหลวงพ่อบอกโอ้ยผิดเด้อนั่นนี่ก็จะพยายามแก้ไขเพื่อมันดีต่อไปนี่แหละนะครับ ก็จะว่าโอ้เบิ่งได้การหลวงพ่อเอ้ยอยู่นำเดียวเบิ่งสักตั้งสักยก คันมีคือก็ยังเว้าได้ไหมก็ชุดใส่เฮาแหละซุมผมอย่างหัวหน้าเพิ่นก็มาไก่เด้มาแล้วก็เพิ่นเมื่อได้นี่เพิ่นมาอยู่นำเฮาได้ นะครับ
ก็อยากฟังเสียงหลวงพ่อเพิ่นนำพุ่นแหละ
พระครู่คือเดียวนะครับ
แก้ไขบ่
หลวงพ่อคือเดียวนะครับหลวงพ่อเพิ่นก็ว่าโอ๊ยบาลีเสยย่อมโดยบางเรื่องที่ผิดผมก็โดยหลวงพ่อก็โดยแต่ต่อไปเนี่ยจะพยายามในเรื่องมีคือกะคือติคือแย่งได้คือพี่น้องเป็นกระจกคือได้ก็จะปรับจะอยู่กับพี่น้องละ เดี๋ยวจะโล่งศาสนานี่ละไปอยู่เมืองอื่นก็ไม่ท่านลึงท่านแก่นมีจักเดียว เนาะไปเป็นเสื้อบาทกับโมนี่ก็ได้กินเคี่ยวมะนาวดุพลดุก็ได้กินดุแบบนี้ได้สั่นดุแบบนี้นะกับเรื่องแก่นแล้วก็จะอยู่นี่ก็จะปรับจะจูนก็จะหลวงพ่อเบาอีกจักน้อยแม่นบอก
ครับ
หรือใดๆบุ
เดี๋ยว
หรือแต่เฮาบอกโอ้ยปรับจูนแล้วก็อย่ามีมักก็สุดก็แต่เฮาแล้ว
ให้หลวงพ่อเพิ่นยืนยันให้พี่น้องฟังแหน่
แต่ว่าคำนี้มากก็คือท่านพอว่าแหละมันก็ มันมีพระหัตถ์ประหารศาสนาเกินไปบ่พระองค์อื่นก็จะว่ามาบินมาเจิดมาหรือว่าดีแท้ก็ไม่ได้ปั่นดีเนื้อเฮาเลยคือมันก็มีมันว่า 100% ได้แต่ว่ากะว่าแต่เฮาว่ามีคักแล้วก็จะม่นเบิ่งองค์อื่นมาเบิ่งให้เด้อมันคักนะเจอก็สุดแต่เฮาได้ผมเบาผมก็มือเนาะมีได้บังคับใจเด้เพราะฟังซื่อ นะครับว่าจะเฮาฟังแล้วว่าเฮาคิดโอ้1 2 3โอ้ยกำนันเว้ามาเนี่ยมันเป็นแต่สร้างมีคือแล้วก็ <laughs> แล้วแต่เฮานอกจากไม่ได้บังคับนะครับหลวงพ่อคือเด็กอดไม่ได้ก็โอ้อยู่ทรมานหัวใจนี่เป็นโรคประสาทย้อนก็ไม่ได้แล้วเพื่อก็มีอดก็อยู่กลางๆนะครับ หลวงพ่อก็โอ้อยู่ไม่ได้ละนะครับญาติโยมนี่บิณฑบาตชุดบ้านก็ไม่ได้เข้าพ่อปั้นหัวไม่อันสั่นกับพ่อแห้งแล้วอยู่เนาะไปขุดเพื่อขุดกอยก็มีคือละพิษจินนี่ละนี่ก็ดี เป็นอย่างนั้นเด้ บัดนี้นะกฐินผ้าป่ามาเนี่ยผมก็มีจักฮีดแต่เฮาคือเดียวว่าเป็นอะไรต่อ บางครั้งนี่ เจ้าของผ้าป่าเนี่ยมาดูปุ๊บยังได้ผมมาเนี่ยโอ้ยหลวงพ่อคือฮ้อนแต่ติดเอปัจจุบันเพิ่นเว้าเองเด้อันโยมนั่น มาปุ๊บก็มาถวายเพิ่นเฮาบอกว่าได้จักบาทหลวงพ่อบ่ว่าเนี่ยจังผมบ่มีกล้าถามเด้ผมมาถวายเพิ่นเด้ซะ เขาไปสิถามเรื่องเงินผลสมมุติ แต่ว่ามาปุ๊บเอาท่านผู้ใหญ่ผมจะทำผ้าป่ามานะเอากรรมการ อันนี้เปาะหนึ่งผมขึ้นแต่ว่าจะเลยผมก็มีเข้าใจคือเดียวฮีดเพื่อฮีดมันนั่งผมนี่แล้วบุญปุ๊บผมถวายหลวงพ่อเด้อมื้อนึงบุญบ้านผมก็อีเบะ อันนี้คือหลวงพ่อใสไดเอ๋เพิ่นก็เอ็ดเธอใสอันนี้นะ แต่ว่าอันนี้นะโฮมเอาไว้ในบัญชีสะกดได้เงินจากเอ็ดศาลาใหญ่ วัดนี้อันนี้วัดผมวัดผมวัดผม นะครับแค่แม้นั้นบุญกับเงินกลางเขาอ้อบุญ 70,000 ประเดะ10 บาทคือ20 บาท หมอลำ25 บาทเนาะถวายเนี่ยคู่7 บาทหมดแล้วไอ้มีพ่อแล้วเฮาเอาประชุมอันนี้วัดผม แต่วัดเฮาผมก็มีทราบก็เป็นนั่นเลยเนาะกะ กราบนมัสการพระครูเนี่ยนี่ก่อนเบื้องต้นครับ
มานี่กัน อาจารย์ก็อยากสรุปนิดนึงคือว่าเอาอย่างนี้ เรื่องจะให้อาจารย์โอเล่ออกจากนี่ไป ก็ต้องมีชัดเจนว่ามีคนมีพระมาอยู่รักษา ได้พระมาสิก่อนพาไปหาอาจารย์แจวัดธรรมผาป่องอาจารย์ต้องดูก่อนว่า พออยู่ได้ไปเป็นบ่ค่อยบ่เอาอย่างไรดอกอยู่วัดรักษาวัดให้ได้ รักษาฮีตคอง วัดได้เอาแค่นั้นก็พอขอกระเบื้องพฤติกรรมสิก่อน ถ้าหากญาติโยมเห็นพระหรือว่าได้พระมาก็พาไป หรือว่าที่เอาองค์นี้เรามาอยู่เอาอาจารย์โอเล่ออกไป ข้อยก็ว่า ความเห็นของข้อยได้มาขนาดนั้นเขาจะอยากจะให้เพิ่นออกไปกรณีเงิน130,000นะต้องอาจารย์โอเล่ต้องชี้แจงให้ไทบ้านให้ชัดเจนไม่บอกว่าสั้นกับเจ้าชี้แจ้งจับมีแค่นั้น หมู่ครูบาอาจารย์ว่าจังได เนาะ ท่านผอ.ว่าจังได ถ้าหากว่าจะให้ท่านโอเล่ออกไปก็ต้องไทยบ้าน แม่ใหญ่ศรีกับนี่ไปมีพระมาแล้วก็ต้องไปให้อาจารย์แจวดูก่อนเจ้าคณะตำบลดูแล ว่าพออยู่ได้ไปเป็นแทน รักษาวัดรักษาว่า รักษาศรัทธาญาติโยมได้ก็ ท่านโอเล่ก็มันบ่อึดดอกวัดไป แต่ว่าตอนนี้ต้องเคลียร์เจ้าของให้เรียบร้อยก่อนฉะนั้น การที่ว่าจุดด้อยของไทยเฮาในพื้นฐานพื้นเพนี่อาจารย์ก็อยากย้ำเพราะว่า ปกติ ซุมื้อซุมื้อ คนที่จะขึ้นไปแม้กระทั่งอาจารย์คือกัน คนที่จะไปเคนของเคนหยังก็ยาก เพราะว่าตอนเช้าไทบ้านใส่บาตรแล้วก็แล่นไปหาเงินใช้หนี้ใช้สินเจ้าของเบิด อาจารย์ก็เว้าหยังบ่ได้ เพราะว่าเฮาก็บ่มีเงินไปซ่อยเขาเจ้าใช้หนี้ใช้สินแม่นบ่ เขาใส่บาตรให้ก็ เออ ดีแล้วก็คิดว่าอย่างนั้น หาโอกาสที่จะคุยญาติโยมเนี่ยยากยาก วัดข้อย วัดสุเจ้าก็สิคือกันข้อยเว้า เพราะว่าแต่ละมื้อละมื้อ คงจะบ่ แทบจะบ่มีคนขึ้นมาวัด บัดนี้จักสิให้ยาคูเว้ากับไผ ยากได้ยาคูทุกมื้อนี่ที่จะมาแล้วก็บ่มีผู้ใดญาติโยมมาใกล้ มันก็มีปัญหาตัวนี้แหละ อาจารย์ที่จะชี้แจงเกี่ยวกับเรื่อง เอาโยมเอ้ย เบิ่งเรื่องถ้วยเรื่องชามด้วยแฮงไปกันใหญ่บัดนี้ บัดนี้อาจารย์ก็อยู่พ้น บัดนี้เจ้าคนมาลอยงัดเอาของยามใดบ่ฮู้เมื่อ โยมก็สิมาตู้ผิดแต่ยาคูก็บ่ได้บัดนี้ ยาคูก็รักษาไปตามที่ยาคูรักษาได้นั่นแหละ ฉะนั้นให้โอกาสกัน เฮาก็ต้อง บางทีญาติโยมมันก็ เฮาก็เบิ่งหน้าที่ของฆราวาสญาติโยมเฮาได้สมบูรณ์หรือยัง สมบูรณ์หรือยังแนวใด วันพระวันศีลวันสำคัญในพระศาสนา เฮาให้ความสำคัญแล้วหรือยัง เนี่ย เฮาต้องแก้เจ้าของสิก่อน ถ้าหากว่าบาตรก็บ่เคยใส่ วันพระก็บ่เคยไป วันสำคัญแฮ่งบ่ได้สนใจแบบนั้น เฮาต้องแก้ไขเจ้าของเด้ เราจะไปว่าเราโทษแต่ยาคู โทษแต่ยาซาบ่ได้ เฮาต้องแก้ไขเจ้าของก่อน ถ้าเจ้าของสมบูรณ์แล้ว ค่อยจึงไปว่ายาคูบาดนี่ ว่าทีนี้เฮาเราจักไปเฮ็ดหยัง วัดก็บ่เข้า พระเจ้าก็บ่นบ จกตะกบดักดำปื้อๆ จักไปจังใด ตู้แต่ยาคูบาดนี่ มันก็เลยผิด บ้านข้อยก็เป็นคือกัน บ่แม่นบ้านสู่เจ้าดอก คำเจ้าของบ่เคยไปใกล้ยาคูเลย ดีก็ยังมีคนใส่บาตรเนี่ย แต่ก่อนบ่กี่คน บ้านโคสูงก็ได้ สี่ห้าคน เดี๋ยวนี้ดีขึ้นมาแน่ ส่วนที่ไปใกล้วัดนะ โอ้ย วันพระวันศีลนี่บ่ฮู้เลย <laughs> วันสำคัญนี่แฮ่งไกลกันใหญ่คนละเรื่อง มันจะเป็นกันทั้งเบิดนั่นแหละ เป็นหยัง เพราะว่าต่างคนต่างดิ้นรน หาเงินหาทองใช้หนี้ใช้สินไผมัน แต่ว่าเฮาต้องหวนกลับคืนมาเบิ่งเจ้าของนี่ก่อนเด้ ก่อนที่จะไปโทษยาคู โทษผู้นั้นโทษผู้นี้ ต้องโทษเจ้าของก่อน บางทีนี่วัดอันนี้มีเรื่องจะมาเทื่อนึง หรือบ่ซั่นบ่สนใจเลย มีแต่จะไปโทษยาคู มันฮ้างเด้ วัดวาศาสนาก็ไปบ่ได้ ไปบ่รอดเด้ ฉะนั้นเราต้องโทษเจ้าของ แก้ไขเจ้าของก่อน หรือว่าเฮาสมบูรณ์แล้ว ทำบุญตักบาตรให้วันสำคัญ ผู้ใหญ่บ้านประกาศมาเด้อบุญ หุ้มตุ๊บ สมบูรณ์แบบนั้น แบบนั้นมันจึงเรียกว่าเป็นหลักเป็นฐานอันควรที่จะติเตียนผู้นั้นผู้นี้ได้ เราต้องเรียกว่าเราทำหน้าที่ของเราสมบูรณ์แล้ว ถ้าเราทำหน้าที่ของเรายังบ่สมบูรณ์เนี่ย อาจารย์ว่ามันก็มีปัญหาไปอย่างซี่แหละ มีปัญหาไปเรื่อย บ่ว่าวัดใดแถวนี้นะ อาจารย์ก็ฮู้จักพื้นเพมาตั้งแต่ใดแต่ไรเนาะ ก็อาจารย์เสนอในนั้นแหละหมู่ครูบาอาจารย์ก็เห็นนำกันเนาะเห็นมีความเห็นนำกันว่าให้ อาจารย์โอเล่ อยู่ไปจนกระทั่งญาติโยมได้พระมาไปเสนออาจารย์เขียว แล้วก็เรื่องการเงินน่ะต้องอาจารย์โอเล่เคลียร์กันกับญาติโยมถ้าหากว่าตัวนี้บ่ชัดเจนแล้วก็ คงจะ อยู่บ่ได้เนาะคงจะอยู่บ่ได้เนาะท่านผอ.ว่าจังใดเนาะ เอาตามที่อาจารย์ว่าเนาะ เนาะท่านกำนันว่าจังใด เนาะหมู่ครูบาอาจารย์ก็ว่าแนวใด ให้อาจารย์โอเล่อยู่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งญาติโยมหาพระมาได้แล้วก็เรื่องเงิน130,000นะต้องชี้แจงกันแล้วก็จะให้มีเรื่องกัน หรือว่าถ้าหากว่าทางนี้บ่ชัดเจนก็ต้องมีเรื่องกันแน่นอนล่ะบัดนี้ <laughs> เนาะมันก็เป็นไปตามนั้นแหละเนาะมื้อนี้ก็คงจะมีแค่นี้แล้วเนาะ ว่าจังใดอีก มีอะไรอีกหรือญาติโยมยังพอใจหรือบ่พอใจ ที่อาจารย์ว่ายังสิพอใจหรือบ่พอใจ เอาต่างคนต่างพอใจก็เอาตามนี้ก่อน อยู่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งมีพระหรือว่าหลวงตาที่มาอยู่ต้องรับผิดชอบว่าเอามาอยู่แล้วก็ต้องรักษา ให้ ดูแลวัดวาศาสนาสืบต่อไปวัดที่จะอยู่ต่อไปมีอยู่ดอก ถ้าหากอยากจะไป ก็คงจบแค่นี้เนาะท่าน ใช้เวลานานมาพอสมควรคอยกะ อัดวิดีโอกับมันยาวโพดบ่แม่นตัด 2-3 บัตรแล้วบุฮะ เอา
อาจารย์เฮาคือสิบ่ได้คุยกันอีกเนาะจบเลยเนาะ
เอาแต่ว่าแค่นี้ก็
จบเลย
เอาตามนี้จบแค่นี้แหละแล้วก็ได้พระมาก็ไปโลดสิได้เร็วได้ช้ามาได้ก็ ถ้าได้เร็วก็ไปเร็วโลด ได้ช้ามาก็ได้ช้าไป มันยังบ่ได้เที่ยวไปพุ่นไปพี่ดู <laughs> กำนันก็ย่างกับลูกน้อง กราบพระพร้อมกัน คอยนึกว่าเจ้าตายปะคอยแล้วไม่ใหญ่สี ยังอยู่เนาะ เห็นตะเฮงพอได้ไม่ใช่พอได้เห็น
ถ้าน้อยตายยาก
เออ จนป่านนี้ยังไม่เห็นเรา <laughs> แต่ปู๊นมาเห็นเที่ยวเป็นผาป่องก็ไปอยู่ เสียแล้ว เผาเบิดแล้ว เผาเบิดแล้ว ซุมแม่ใหญ่แม่ใหญ่ ผู้ใหญ่ ค่อยขอเครือนะ มาปลูกจักหน่อยนะเด้อ ทางลุ่มนะเด้อ มีเครืออยู่ต้นนึง ก็ไปเบิ่งแล้วสิไปปลูกเด้อ บอกสุเจ้าไว้ ไปเอาเครือตัวนั้นมาปลูก เครือกระแด้งมั้ง เครือกระแด้ง <laughs> เห็นเครือกระแด้งอยู่หั่น ก็สิเอามาปลูก มีอยู่แต่มันบอก มีอยู่แต่บ่คัก ดีๆ เด้อ อาจารย์เล่ เอาเก็บของเฮา เก็บของเฮา เอาขอบใจหลายๆ เด้อ กำนันเด้อ เอามานี่ มานี่ ปิดแล้วบ่
ยังเลยครับ
ยังบ่ได้ปิดอยู่
ครับ
สร้างว่าว
มัน